สวัสดีครับ ผม NOTENAZE นะครับ วันนี้เราก็จะมา อาสอนวิธีการ stake เหรียญอะตอมนะครับ นี้จะเป็นการ stake บน Validator Node นะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเราต้องมีเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ หลังจากเรามีเบราว์เซอร์ Chrome แล้วเราพิมพ์ คำว่า kep นะครับ K E P L R นะครับ แล้วเราก็สังเกตตรงนี้นะ มันจะเขียนว่า Chrome Google นะครับ พอเราคลิกเข้าไป อ่า แล้วก็ก่อนที่เราจะโหลด อ่า พวก extension เนี่ย ให้เราดูตรงผู้ใช้งานแล้วก็คะแนนนะครับ บางทีอาจจะมีคนที่ทำที่มันเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า ของปลอมแบบนี้นะครับ เราต้องมาดูคะแนนแล้วก็ผู้ใช้งานนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งตรงโลโก้นี้อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ หลังจากเรากด โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ พอกดโหลดมาเสร็จแล้ว อ่า เราก็มากดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วสุด อ่า หรือว่า มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ตรงนี้เราก็แล้วแต่ว่าเราจะ ล็อกอินผ่าน ตัวไหนนะครับ ก็มี Google แล้วก็มีสร้าง อ่า เป็นกระเป๋าใหม่เลยนะครับ แล้วก็ Import จากกระเป๋าเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเชื่อม Ledger นะครับ ของผมจะเป็นเชื่อม Ledger นะครับ แต่ว่าจะมาทำแบบว่า อ่า สร้างใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า Mnemonic Phrase นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องจด สิบสอง คำนี้นะครับ อ่า ผมก็จะ ทำไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้เราต้องจดใส่กระดาษนะครับ อย่า ถ่ายรูปนะครับ หรือแคปนะครับ มันจะไม่ปลอดภัยนะครับ เก็บไว้แล้วก็อาจจะเขียนไว้ สัก สอง copy สาม copy ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ เขียนชื่อ wallet ไว้ด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันคือ wallet อะไรนะครับ ข้างล่างก็ตั้งชื่อนะครับ เราก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับ กด next อันนี้เราก็ใส่ที่เราจดมานะครับ เมื่อกี้นะครับ สิบสอง คำนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เสร็จครับ แค่นี้แหละครับ เราก็จะได้กระเป๋าตรงนี้มาแล้วเนาะ อ่า จะเป็นอย่างนี้ ตอนเริ่มแรกก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็น address เรานะ เดี๋ยวผม อ่า อันนี้ก็คือการฝากเหรียญ Cosmos นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่า Cosmos ตอนเราเช็ค เราก็เช็ค ตรงนี้นะครับ สี่ตัวแรก ห้าตัวแรก หรือว่าสี่ แล้วก็ สี่ ตัวหลัง ห้า ตัวหลังนะครับ เอากด copy นะครับ ตอนถอนแล้วก็เอามาใส่ช่อง ช่องถอนนะครับ มันจะมีช่องให้ใส่ address นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า อันนี้เป็น Atom เนาะ เป็น Cosmos Hub แล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะ อย่างเช่น อ่า Secret Network นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีบน Bitkub นะครับ Secret Network เราก็สามารถออกจากถอนออกจาก Bitkub เลยก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ อ่า Secret Network นะครับ หรือว่าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วหลังจากที่เราโอนมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราโอนมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา stake นะครับ อันนี้ผมจะใช้ wallet ของผมนะครับ อ่า เรากด stake ก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ ตรงนี้ก็ อ่า อย่างแรกจะเป็นตรงหน้า dashboard ก่อนนะครับ เขาจะแสดงว่าเราจะได้ อ่า ตัว เอ พี อาร์ เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ตัว yield เนี่ย อันนี้ก็ Cosmos Hub Staking Reward สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Osmosis ก็ เจ็ดสิบสี่ นะครับ Secret ยี่สิบสี่ นะครับ ทีนี้สมมติว่าเป็น Cosmos เราก็คลิก Cosmos แล้วก็ Stake นะครับ แล้วก็มาเลือก validator node นะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อ validator node แล้วก็จะเป็น commission ตรงนี้คือเขาเป็นคนเปิด node แล้วเราก็ไปฝากเขา stake เนาะเขาก็จะหักเราไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เลือกเลือกนะครับ แนะนำว่าให้กระจายกันนะครับ แนะนำว่าให้กระจายกัน อย่าเอาไปลงที่เดียวนะครับ เพราะว่ามีสิทธิ์ที่ validator node เนี่ยเขาจะหายไปนะครับ แล้วก็ stake ไว้หลายๆ อันนะครับ แล้วก็จะมีอย่างอื่นนะครับ ที่ดังๆก็จะมี Cosmos นะครับ แล้วก็มี Secret Network ใช่ไหม แล้วก็มีมีเยอะเลยอ่ะ มันอันมันนี้มันเป็นพวก hub นะครับ แล้วก็ Umee อย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็เป็นสอนวิธีการ stake เฉยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ยาวเนาะ ส่วนเรื่องอะตอมเนี่ย สามารถค้นที่ YouTube ดูข้อมูลได้นะครับ ของเหรียญอะตอมนะครับ ว่า เอ้ย มันคืออะไร แล้วก็ hub คืออะไรอย่างนี้นะครับ เทคโนโลยีคืออะไรนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีโปรเจกต์หรือมีแอปพลิเคชันที่รันบน Cosmos เยอะนะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มนะครับ ก็มีแค่ stake แค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ